ไปเห็นดราม่าใน TikTok สาวไทยท่านหนึ่งโพสต์ สามีชาวเยอรมันไม่ให้เปิดพัดลม และก็เอาพัดลมของเธอเนี่ยไปเก็บไว้น่าจะเปลืองไฟหรืออะไรก็ตามแต่ whatever เนาะมาฟังสามีพลอยค่ะว่าเขามีความคิดเห็นยังไง หลายๆคนนะคะเห็นอยู่ใน TikTok ใช่ไหมคะ แล้วก็กำลังเป็นไวรัลเลยนะคะณตอนนี้ก็คือเอาพัดลมเนี่ยไปไว้ด้านล่างนะคะ ก็คือเธอก็ได้มีการออกมาโพสต์วิดีโอ ก็จะมีหลาย ๆ คอมเมนต์ คนเยอรบางคนเขาก็จะบอกว่าเยอรมันเขาจะเป็นแบบนี้หรือยังไงพลอยก็ไม่เข้าใจเพราะว่าพลอยก็ไม่ได้มีแฟนเป็นคนเยอรมันเนาะค่ะเนาะแต่ทีนี้มาฟังอีกมุมหนึ่งของสามีพลอยพลอยถามแกเมื่อเช้าว่า ถ้าเป็นเธอพลอยก็อยู่กับแกนานแล้วแหละพลอยก็รู้อยู่แล้วว่าแกเป็นยังไงเนาะถ้าเป็นคุณ คุณจะให้ฉันเปิดไหม แต่จริงๆนะพลอยถามว่าพลอยเปิดได้ไหมพลอยก็เปิดได้พัดลม แต่มาถามใจลึกๆของสามีเนาะว่า if I need to open fan อะ
When sleep.
เออ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบ แกไม่ได้ปฏิเสธว่าแกไม่ให้พลอยเปิด
ไม่นอนไม่นอน
เออ แกนอนไม่หลับป้าป้าค่ะพี่ๆเออ
Two reasons. Every fan like this is too noisy.
โอ้แกบอกว่า
Sensitive here.
แกนอนไม่หลับเพราะว่าเสียง
ไม่นอนไม่นอน I feel I hear that.
เราบอกว่าเรานอนบ่หลับค่ะพี่ๆ เพราะว่าอันเสียงพัดลมเนาะอาจจะเสียงพัดลมหรืออีหยังก็ตามแต่ว่าเฮาเป็นคนไทยเนาะเฮาเป็นคนไทยเฮาใช้มาแต่น้อยแอร์ก็ยังไม่มีใช้ตอนนั้นเฮาก็ใช้มาเราก็ใช้ได้เราก็ไม่เป็นไร แต่บัดฝรั่งเพิ่นนั่นสามีพ่อยเพิ่นนอนบ่หลับ
แล้วก็ I read Google
อ่ะ
that if you sleep like this,
อืม
it's not that healthy.
โอ้ยอีหยังล่ะเนาะเพิ่น
Especially if you don't have, like we have Masuma
อ่ะ
air purifier.
อ่ะ
Then it's maybe okay, but usually people don't have air purifier.
อืม
So the air in your bedroom, it's not that clean air.
โอ้โอเคโอเค
And it's not healthy that you sleep like this and you push not that clean air to your mouth.
โอเค
And then it's all going here actually.
โอ้โอ้โอ้โอเค โอ้มันก็สิมีหลายเหตุผล
เข้าใจไหมพี่น้อง Not healthy.
เอ อโอเคโอเค ตอนนี้เข้าใจแล้ว อันตอนแรกเฮาก็ว่าอันอุ้ยบ่แม่นฝรั่งเขาขี้เหนียวบ่เขาบ่ให้เมียเขาเปิดพัดลมเนาะอาจจะเป็นเหตุผลต่างๆแม่นบ่พี่น้อง เราก็ไม่ได้รู้ในเรื่องลึกของคู่นั้นๆ ว่าเขาเป็นมายังไงแม่นบ่ค่ะ เออ แต่ว่ามาฟังในมุมฝรั่ง มันก็มีเหตุผล เพราะว่า ฝรั่งผู้ลางคนเพิ่นบ่ได้มักพัดลมพี่ๆค่ะ อย่างเช่นสามีพลอย สามีพลอยก็ไม่ใช่คนเยอรมัน เป็นคนฟินแลนด์ เพิ่นก็แต่งบ่มัก เพิ่นว่ามันหนวกหูเพิ่นน่ะเว้าภาษาบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ
Yeah.
มันหนวกหูมันนอย มันหลับไม่ได้แม่นบ่ You cannot sleep good ใช่ไหม
Yeah. Yeah, I cannot sleep good, but I think we have used fan sometimes, but was it we don't have aircon or some problem aircon?
เออเออ
But then how we put, we don't put fan face you.
อืม
We put like fan
Move บ่
like this. So it's anyway fan <laughs> coming for you, but not for me.
เออ อันมีครั้งหนึ่งที่ว่าอันพลอยอันนอน
Like this.
บัดนี้มันร้อนแฮงพี่ๆคะบัดนี้พลอยทั้งเปิดทั้งแอร์เปิดพัดลม ตอนที่พลอยอยู่กับเพิ่นใหม่ๆน่ะจ้ะบัดนี้เพิ่นก็บ่ใช้พัดลมนำพลอยเด้พี่ๆพลอยก็ให้พัดลมมาตรงพลอยอย่างเดียว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพิ่นว่า อันเพิ่นมาบอกพลอยเนาะเพิ่นก็บ่ได้ปฏิเสธการใช้พัดลมดอก เพิ่นรักษาน้ำใจพลอยอะนะเพิ่นว่าอันฉันบ่ได้ว่าฉันบ่ให้เธอใช้เธอก็ใช้ได้แต่ว่าเพิ่นเว้าหั้นเฮาก็เป็นเมียเฮาก็บ่กล้าใช้แหละเนาะพี่ๆค่ะเพิ่นว่ามันฉันหลับไม่ได้ เพราะว่าเสียงพัดลมมันทังใส่หน้าเออเสียงพัดลม <laughs> เว้าภาษาบ้านเฮากับพัดลมทังใส่หน้าบัดนี้เพิ่นก็หลับบ่ได้เนาะพี่ๆบัดนี้อันมันก็เป็นดราม่ามา2-3มื้อแล้วล่ะค่ะ พี่ๆค่ะมื้อนี้ก็วันที่17แล้วเนาะ17สิงหาก็เป็นดราม่ามา2-3มื้อแล้วว่าอันที่ว่ามีคนไปอันสาวเยอรมัน เพิ่นเป็นคนดังอยู่ใน TikTok เพิ่นก็ไปโพสต์ว่าอันสามีเพิ่นน่ะบ่ได้ให้ใช้อันพัดลม เพราะว่าอันเขาเจ้าเปิดหน้าต่างแล้วก็บ่ให้เมียใช้บัดนี้ก็ยกพัดลมหนีเมียบัดนี้เออ อันคอมเมนต์ก็ว่าบ่แม่นผัวเจ้าอันขี้เหนียวบ่บ่แม่นผัวเจ้าอันนี้บ่ผู้ลางคนเพิ่นเป็นมาดามอยู่อันเยอรมันเพิ่นก็ว่าค่าไฟอยู่เยอรมันมันบ่ได้แพงขนาดนั้นเออมันบ่ได้แพงบ้านเฮาอันใช้พัดลมมันก็บ่ได้แพงปานนั้นเนาะจ้ะบัดนี้ก็เกิดดราม่าว่าผัวเจ้าขี้เหนียวบ่อันแบบนี้ให้เลิกซะให้ปะหาผัวใหม่ซะเออผัวไผไผก็ฮักแม่นบ่พี่ๆค่ะ แต่ว่ามันก็สิมีเรื่องบ่เข้าใจกันนิดๆหน่อยๆเนาะเออเพิ่นก็ออกมาแก้ต่างว่าออกมาระบายซื่อๆบ่ได้อั่นอยากเลิกกับผัวดอกจั่งซั้นจั่งซี้เออเนาะนั่นล่ะพี่ๆค่ะพี่ๆมีความคิดเห็นจั่งใดพี่ๆมีความคิดเห็นยังไงคะ คอมเมนต์กันมาหน่อยนะคะ พี่ๆว่ามีความคิดเห็นยังไงนะคะ พี่ๆคะนี่
I give you use, but it's not good to use night time because we have a aircon. It's much more better aircon. And aircon give you cool air.
เรา ก็คือ
Fan don't give you cool air.
อ๋อโอเค ก็คือเรามีแอร์เราสามารถใช้ได้ แต่
Yeah.
I can use but you don't like because noise.
Yeah, and I cannot sleep if it's too noisy.
<laughs> ไม่ชอบ
My job.
ใช่ไหม
ใช่ครับ
นั่นแหละเนาะก็
นั่นแหละ
someone they say, oh, maybe you need to change your husband because your husband just small thing, your husband have big problem. I say
It's not big problem.
ไม่ใช่นะ because some ฝรั่ง they ก็ไม่ชอบเนาะ
Yeah.
Some ฝรั่ง they ไม่ชอบ to use fan อย่างเงี้ยนะคะ พี่ๆเนาะก็มาฟังเหตุผลของต่างชาติที่เขามีความคิดต่อกับไวรัล now ใน TikTok นะคะ ว่าเขามีความคิดเห็นยังไงเนาะ
ค่ะพี่ๆคะมาเล่าสู่กันฟังนะคะว่าจริง ๆ แล้วทุกอย่างเนี่ยที่ว่าเห็นในโซเชียลบางทีเนี่ยมันก็ต้องมีเหตุและผลเนาะค่ะเนาะเรื่องของความขี้เหนียวหรือว่าเขาอยากประหยัดไฟอะไรนะคะ เพียงแต่แค่ว่าบางทีเขาก็มีกฎของเขามีระเบียบของเขานะคะ ในสิ่งที่เขามีเหตุผลที่เขาต้องทำอย่างนั้นกับภรรยาของเขาสำหรับพลอยเนี่ยพลอยเข้าใจนะคะว่าทำไมเขาถึงมีเหตุผลแบบนั้นเนาะค่ะเนาะมีโอกาสมาแชร์เรื่องราวนี้ให้พี่ๆได้ฟังกันนะคะ เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่แปลกใหม่สำหรับพลอยเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเขาก็โพสต์ลงโซเชียลแล้วเราก็ได้เห็นนะคะ ว่าเขาเนี่ยระบายอะไรบ้างนะคะให้มันเป็นเรื่องตลกค่ะพี่ๆค่ะ ก็ใครที่มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะ ว่าพี่ๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ที่พลอยมาอัปเดตให้พี่ๆได้ฟังกัน เพราะว่ามันก็ยังเป็นไวรัลนะคะ อยู่ใน TikTok นะคะ แล้วคนก็ไปทำกัน woman to woman อะไรก็ไม่รู้นะคะพี่ๆแต่เราก็เห็นใจเขาเนาะพี่ๆค่ะ นั่นแหละค่ะ ถ้าพี่ๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอที่พลอยมาแชร์พี่ๆได้ฟังกัน EP นี้นะคะ ก็ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ